อ่ะก็สวัสดีนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะพา ตรงนี้สวยนะครับเดี๋ยวจอดถ่ายหน่อยนะครับไร่แม่ย่าภูเขาชะนะครับ ก็ ขึ้นเบาๆนะครับ ขาเล็กแล้วเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันมืดอยู่ จุดหมายแรกนะครับก็เป็นไร่แม่ย่านะครับภูเขาชะ นะครับจุดนี้ สามารถที่จะติดต่อเจ้าของสวนนะครับเพื่อที่จะมา แคมปิ้งได้วิวนะครับของไร่แม่ย่านะครับภูเขาชะ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นได้ถ่ายรุ้งได้ถ่ายทางช้างเผือกได้ นะครับแล้วก็แคมปิ้งได้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาอีกพี่ เดี๋ยวว่างมาอีกนะครับ เดี๋ยวไปได้ เทคนิคของการเที่ยวคนเดียวนะครับเราต้อง save ทุกอย่างนะครับตอนนี้ผมจอดพักนะครับเนื่องจากว่า หัวใจเนี่ยเต้นอยู่ที่โซน โซนห้ามานานนะครับตั้งแต่ตีนเขาเลยนะครับเนื่องจากว่าร่างกายมันไม่ฟิตนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องสังเกตตัวเองดีๆนะครับไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเราน็อกกลางป่าแบบเนี้ยนะครับจะไม่มีใครช่วยเราได้เลยนะครับ ได้นอนให้มดกินตาแน่นอน <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับกับสองคือถ้าปั่นจักรยานเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นทางลงที่มันชันอันตรายเนี่ยแนะนำว่า ต้องต้อง safe สุดๆนะครับ พลาดแค่หนึ่งครั้งเนี่ยนะครับอาจจะทำให้ถึงกับเสียชีวิตเลยนะครับเพราะว่า มันไม่มีใครมาช่วยเราได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับในการเที่ยวเที่ยวแนวเนี้ย นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมรอให้หัวใจมาอยู่ที่โซนสามก่อน นะครับแล้วค่อยขึ้นนะครับเพราะว่าทางข้างหน้าเนี่ยมันเป็นเนินชัน นะครับเดี๋ยวจะ เดี๋ยวหัวใจระเบิดนะครับ จักรยานนะครับถ้าไม่ซ้อมมันก็แบบนี้นะครับจะเอาแรงไหนมาปั่นนะครับโดยเฉพาะ เส้นทางที่เป็นภูเขานะครับต้องยอมรับสภาพนะครับอย่าฝืน เราขึ้นมาได้สักพักหนึ่งนะครับ ก็จะถึงศูนย์บริการนักท่องเที่ยว นะครับ แต่จริงๆแล้วการขึ้นมาพักวันนี้นะครับ ควรจะโทรติดต่อเจ้าหน้าที่มาก่อน ช่วงนี้นะครับก็ปิดโควิดนะครับ ปิดการท่องเที่ยวและพักแรมนะครับ ในอุทยานแห่งชาติใต้ร่มเย็นชั่วคราวนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิว นะครับ ของโครงการจุฬาภรณ์ นะครับ พัฒนาแปด ครับ อ่ะสำหรับตรงนี้นะครับก็เป็นสะพานเกาะแกบนะครับ ใครที่ชอบถ่ายธรรมชาติถ่ายสายน้ำนะครับ ก็ไม่ควรพลาดตรงนี้นะครับ เพราะว่าแสงเช้ามุมเนี้ยจะสวยมากนะครับ ส่วนภูเขาอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็เป็นภูเขาชะนะครับ ที่เราขึ้นไปเมื่อกี้นะครับ ขึ้นไปจุดแรก นะครับ ถ้ามองจากมุมนี้ก็จะสวยเหมือนกันนะครับ GoPro แบตหมดนะครับ ก็ใช้มือถือถ่ายต่อ นะครับ location ที่สามก็จะเป็น ดอยปู่เสือนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวใหม่ของนาสารเลยผมบอก นะครับ เป็น location ที่ ที่เห็นวิวได้นาสารได้สวยสวยมากๆนะครับ ตอนนี้ นะครับไอ้นี้ผมขึ้นมาครึ่งทางนะครับ หมดแรงซะก่อน นะครับ เลยจอดถ่ายรูปเลย นะครับ ไอ้นู้นยอดเขาหนองนะครับ ที่เห็นติดเมฆตรงนั้นคือยอดเขาหนองนะครับ สูงสุดในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงยอดแล้วนะครับ ดอยปู่เสือนะครับ อ่าสันนี้นะครับเป็นสันหนึ่งเลยนะครับ ที่เราสามารถที่จะมองเห็น เขาหนองนะครับ ได้อย่างชัดเจน นะครับ อ่ะเดี๋ยวก็ ขอจบคลิปไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน โดย ที่ลืมอยู่ได้สามจุดนี้นะครับ ระยะทางทั้งหมดนะครับ ประมาณ ไม่ถึงยี่สิบกิโลนะครับ ไม่ถึงยี่สิบกิโล แต่ว่ามันจะเป็นจุดที่ต้องขึ้นสูงนะครับ แต่เชื่อว่าทั้งสามจุดนี้นะครับ เป็นจุดที่ไม่ควรพลาดนะครับ สาย adventure สายท่องเที่ยวด้วยจักรยานนะครับ หรือแม้กระทั่งสายวิ่ง trail นะครับ ก็สามารถที่จะใช้เส้นทางนี้ในการท่องเที่ยวได้นะครับ คุ้มค่าแน่นอน